พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ
นี่นี่
สวัสดีครับคุณเอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเวลา
จ้า
คุณเออายุเท่าไหร่คะ
ยี่สิบเก้าปีค่ะ
ค่ะ วันนี้เอมีอะไรจ๊ะ
ค่ะจะมีปัญหาแบบในครอบครัวนิดนึงที่อยากมาปรึกษาค่ะ
อืม
ค่ะ ก็คือขอเกริ่นก่อนนะคะ ก็คือที่บ้านมีคุณยายอายุที่แบบค่อนข้างจะเยอะนะคะ อยู่ที่บ้าน ซึ่งที่บ้านก็คือจะมีการให้เงินเดือนคุณยายอยู่แล้วทุกเดือนเดือนละประมาณแปดพันถึงหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นบาทค่ะ
อืม
ซึ่งคุณยายก็คือไม่ได้ไปไหนเลย ซื้อมากสุดก็แค่แบบยาคูจุกจุกจิบจิบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ว่าเงินเนี่ยแบบพอคุณแม่มาดูตอนสุดท้ายคือหมดแทบจะทุกเดือนเลย หรือว่าบางเดือนก็คือไม่เหลือด้วยซ้ำคุณยายต้องเดินมาขอเพิ่มค่ะ
อ๋อแล้วไปใช้อะไร
ใช่ทางเราทางเราก็เริ่มสงสัยว่าแบบเออครอบครัวเราก็เริ่มสงสัยว่ามันเกิดจากอะไรเลยต้อง
อืมอืม
ต้องบอกก่อนว่าบ้านเราอะค่ะมีเป็นบ้านแฝดเนอะเป็นบ้านครอบครัวคุณแม่แล้วก็น้องสาวคุณแม่อยู่ในพื้นที่เดียวกัน ซึ่งครอบครัวเอ่อปัจจุบันนะคะคุณยายย้ายไปอยู่ฝั่งครอบครัวแม่ ซึ่งอยู่ชั้นหนึ่งแล้วก็จะมีพี่เลี้ยงคอยดูแลประมาณสามสี่คนรวมแม่บ้านด้วยอะค่ะ จริงๆแล้วเราอะมีคุณยายคนที่หนึ่งอยู่แล้วที่ที่เสียชีวิตไปแล้วแล้วเงินก็หายแบบนี้เหมือนกันแต่พวกเรามาจับได้ตอนที่มันหายไปแล้วเราก็คิดว่าไม่น่าแบบไม่ได้สืบต่ออะไรอะค่ะ แต่ว่าพอมาเป็นคุณยายคนเนี้ยเราก็เริ่มคิดว่าเออหรือเขาแบบสติเลอะเลือนหรือเปล่าทางทางเราก็เลยแบบกลัวเขาไปให้เงินคนมั่วซั่วๆอะไรเงี้ยก็เลยเริ่มว่าจะเอายังไงดี ก็เลยทางบ้านเราอะค่ะ ก็เลยลองอ่ะไปซื้อกล้องวงจรปิดที่มันดูไม่เหมือนกล้องวงจรปิดมาติดไว้ในห้องของคุณยายดูว่าว่าเออจะเป็นใครที่เอาไปอะไรเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวนะย้อนนิดเดียวตอนที่คุณยายที่หนึ่งเสียก็มาแค่รู้เรื่องเฉยๆว่าเงินหายไปแต่ว่าไม่ได้สืบสาวราวเรื่องอะไรถูกไหมฮะ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อโอเค
หลังจากติดนะคะ เราก็เห็นแล้วว่าเป็นใครก็คือบ้านเราจะมีพี่เลี้ยงสี่คนใช่ไหมคะคือจะมีหนึ่งก็คือเป็นหัวหน้าแม่บ้านหรือว่าเป็นแบบพี่เลี้ยงแม่นมเราเลยก็ว่าได้อะค่ะอยู่ที่บ้านมานานกว่าแบบสี่สิบกว่าปีตั้งแต่คุณแม่สาวๆ
อืม อือหือ
ซึ่งบ้านเราก็คือรักเขามากแล้วก็พอเปิดดูอะค่ะคือก็ก็เป็นเขาที่เป็นคนขโมยเงินไป
นี่ เห็นไหมว่าแล้วคนนี้ชัวร์เลยถ้าเป็นแบบโคนันอ่ะ
ใช่ค่ะก็คือทีเนี้ยคือเรื่องหลักๆเลยคือส่วนใหญ่อำนาจการตัดสินใจในการที่จะให้คนอยู่หรือไปจะเป็นคุณน้าซึ่งเป็นคุณน้องสาวแม่เราเป็นหลักเพราะว่าเขาจะอยู่บ้านนู้นกันเป็นหลักพวกเราแม่บ้านนะคะแต่คุณน้าเป็นคนแบบไม่ค่อยรับฟังแล้วก็ค่อนข้างเป็นคนโมโหแรงแล้วก็ต้องพึ่งพึ่งพาพี่เลี้ยงคนเนี้ยเป็นหลักมากๆในการทำกับข้าวทุกๆทุกๆวันเลยเพราะคุณน้าเราอะค่ะทำอะไรไม่เป็นเลยทางเรากับแม่ก็เลยแบบไม่รู้จะจัดการยังไงกับเรื่องนี้ดีตอนแรกคิดว่าจะเรียกคุยแยกแต่ก็กลัวว่าแบบเออจะไปไปทำกับคนอื่นในบ้านอีกไหมอะไรเงี้ยค่ะ
อยู่มานาน แล้วที่จับได้เห็นในกล้องเป็นยังไงอะครับ
เห็นเห็นเลยค่ะว่าขโมยเห็นว่าค้นกระเป๋าเวลาพอคุณยายจะต้องเดินมาสวดมนต์อีกบ้านหนึ่งทุกวันพอคุณยายออกปุ๊บสักพักก็เขาก็จะเข้ามาแล้วค่ะแล้วก็จะมาค้นกระเป๋าที่ตอนแรกเหมือนเราล็อกไว้เขาก็จะมาดูว่าที่ซ่อนอยู่ตรงไหนเปลี่ยนที่ซ่อนไปเรื่อยๆเขาก็หาจนเจอในใน ห้องคุณยายอะค่ะ
อ๋อคือคาหนังคาเขา
ก็ ก็แสดงว่าเปิดไปทั่วเลยถูกไหม
ใช่ค่ะเปิดไปทั่ว
รื้อไปหมดซะทุกสิ่งอย่างงี้ใช่ไหม
หรือ
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อก็ชัดเจน
แล้วเรามีเรื่องเนี้ยเราได้บอกน้ายังคะ
ทางเราเรารู้กันเองในครอบครัวฝั่งคนฝั่งบ้านเราค่ะก็จะมีเราคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้บอกคุณน้าเลยเพราะว่าคุณน้าค่อนข้างเป็นคนที่ไม่ค่อยรับฟังอะไรแล้วก็เขาต้องพึ่งพาพี่เลี้ยงคนเนี้ยมากๆอะค่ะในการใช้ชีวิต
น้าผู้หญิงผู้ชายคะ
น้าผู้หญิงค่ะ
แต่ว่าเรื่องนี้บอกได้นะ
แต่แต่แต่แม่เราเป็นพี่นะ
โอ้แต่แม่แต่คุณน้าเราจะเป็นแบบเหมือนคุณน้องแบบจู้จี้นึกออกไหมคะแบบขี้
แต่
แต่
โมโห
ขโมยของอ่ะ
แต่ขโมยของบอกได้นะจริงๆแล้วอ่ะมันมัน
ไม่ไม่แล้วคุณเอคิดว่าถ้าเกิดบอกคุณน้าไปอ่ะมันจะเป็นยังไง
เราจริงเคยมีเรื่องแบบนั้นเกิดกับแม่บ้านคนหนึ่งที่ไม่ได้ผูกพันมากนะคะเขาก็เหมือน
เออ
อืม
ให้มาขอโทษเราอ่ะแล้วก็จบให้อยู่ต่อไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นซึ่งทางเราก็แบบ
อ๋อ แล้วคุณน้าเขาไม่โดนบ้างอะฮะหมายถึงว่าเขาของเขาไม่หายเหรอ
ค่อนข้าง เนี่ยค่ะคืออันเนี้ยคือเราคิดว่าเขาก็ยังอาจจะยังไม่รู้หรือเปล่าไม่ได้เช็ค
อืม ใช่ไหม
หรือยังไงเพราะเขาก็ให้พี่เลี้ยงคนนี้เป็นตัวหลักในการหยิบของสำคัญต่าง
น่าจะโดนด้วยนะ
หรือไม่กล้าขโมยน้าปะ
อ๋อเลือกเหรอ
ๆอาจจะใช่เพราะคุณอาเอาเรื่องค่ะ
อ๋อคือก็คือ
อืม
ใช่
เลือกคนขโมย
ใช่แต่ว่าทางเราคือรักรักเขามากแบบทุกคนรักมากคุณแม่
ก็ไม่รู้อยู่ดี
อืม
จะพูดแล้วก็แบบจะร้องไห้อะไรเงี้ย
อืม
อืมอืมอยู่มานานแม่นมอ่ะ
ใช่
แล้วยังไงฮะ
เนี่ยค่ะอันนี้คือปัญหาก็คือทางเราไม่ปัญหาคือเรารักเขามากแล้วเราก็ไม่รู้จะทำยังไงกันดี กับเรื่องนี้
อืมโอเค
แล้วแล้วถ้าสมมติว่าน้าจะยังเอาไว้แต่เราไม่ให้เขาเข้ามาห้องคุณยายอีกได้ไหมล่ะ
เราว่าได้ค่ะแต่เราก็จะกลัวเนี่ยกลัวเขาไปทำกับคนอื่นอีกเนี่ยก็ไม่รู้จะยังไงอะค่ะ
อืมอืมอืม
ใช่มีประมาณนี้ค่ะ
ครับ
แล้วณวันเนี้ยเรายังไม่เคยได้ทำอะไรหรือจัดการใดๆเลยถูกไหม
แล้ว
ใช่ค่ะไม่ได้ทำอะไร
แค่เก็บเรื่องนี้ไว้ในครอบครัว
ใช่
โอ้แสดงว่าเขาก็ยังทำอยู่แหละแม่นมเนี่ยเขายังไม่รู้ว่าเขาถูกจับได้ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ ทำอยู่ค่ะจากที่ดูในกอง
โอ้
แต่เก็บหลักฐานไว้แล้วเนาะ
เก็บหมดแล้วมั้ง
เก็บไว้หมดแล้วค่ะ
อ่ะคำถามวันนี้คือ
คือจะทำยังไงดีกับแม่นมคนนี้ที่เรารักมากๆแล้วเขาขโมยของของคุณยายเราอะค่ะที่เลอะเลือนมาสองคนแล้ว
สองคนแล้วอ๋อแสดงว่าอันนี้เราก็ assume ว่าคนแรกก็น่าจะเป็นคนนี้แหละ
น่าจะใช่ค่ะ
อืมอืมถ้าถ้ามันคาหนังคาเขาขนาดนี้
แล้วเวลาเราเราเอาเงินให้คุณยายแปดพันบาทเนี่ยเงินเป็นเงินสดหรือว่าเราโอนให้หรือยังไงคะ
ค่ะ เป็นเงินสดค่ะเพราะเขาแปดสิบแล้วอะค่ะใช้ใช้พวกอินเทอร์เน็ตไม่เป็น
เพราะว่าใช้ง่ายกว่า
อืม
ใช่
เป็นแบงค์แบงค์ง่ายกว่า
แล้วคุณยายก็ไม่รู้ตัวหรอว่าเงินหายถึงมาได้มาขอเพิ่มอะไรแบบเนี้ยหรือเขาเลอะเลือนแล้ว
เขาค่อนข้างจำไม่ได้แต่หนูเดาว่าเขารู้แต่เขาเป็นคนไม่กล้าไม่พูดค่ะไม่กล้าพูดเป็นคนขี้กลัว
อ่าอ่า
คือรู้ว่าอาจจะรู้ว่าเงินหายแต่ไม่รู้ว่าหายไปได้ไง
เพราะเวลาจะพูดเรื่องนี้ปุ๊บ ใช่
อืมอืม
แล้วกลัวโดนลูกหลานว่า
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
คำถามคือว่าจะจัดการกับเรื่องนี้ยังไง
จะจัดการยังไงอืม
ใช่ค่ะ
อยากให้ถึงตำรวจไหมอันนี้มีคำแนะนำให้แจ้งตำรวจเพียบเลยอ่ะต้องถามก่อนว่ายังไง
เออใช่
มีก็มีคนเสนอมาแต่ว่าทางเราก็แบบไม่อยากให้มันขนาดนั้นนะคะ
อ่าโอเค ตัดเรื่องแจ้งตำรวจออกไปนะ
อยู่มากี่ปีแล้วนะ
ประมาณสี่สิบกว่าปีค่ะ
โอ้โ
อืม
อยู่มาตั้งแต่สาวๆแล้วมั้งน่ะ
ฮ
เขา
ก็เป็นแม่นมเราได้เลยอ่ะ
อยู่ตั้งแต่เขาสิบสอง
อืม
ใช่ค่ะ
ทำอย่างไรดี
อืม
อืมถามครับ
เขามีลูกมีสามีไหมแม่บ้านคนเนี้ย
ไม่มีลูกไม่มีสามีไม่มีพ่อแม่เสียหมดแล้วค่ะ
โหอยู่มาสี่สิบกว่าปีแล้วว่า
ก็คือเราก็เหมือนเป็นครอบครัวของเขาเลยถูกปะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะคือเขาก็รักหนูนะเวลาหนูให้เงินเขาโบนัสอะไรอย่างเงี้ยจากเงินเดือนเขาก็ร้องไห้อะไรอย่างเงี้ย
อืม หรือเขามีความจำเป็นอื่นไหม
คิดว่าเขาเอาเงินไปทำอะไรเยอะขนาดนั้น
เออ
ถ้าถ้าเดานะคะหนูคิดว่าเขาชอบเล่นหวยชอบเล่นแชร์
เป็นไปได้
ติดการพนันอย่างนี้เหรอ
อืม
ใช่ค่ะคือบ้านเราเคยใช้ให้เขาเป็นระยะระยะอยู่แล้วค่ะใช้ใช้หนี้ให้
หวย
ใช้หนี้ให้ด้วย
ใช่ค่ะ
มีปัญหาเรื่องเงินน่ะนอกนั้นก็เป็น
เออ
เป็นแม่นมที่ดีอ่ะ
อืม ค่ะ
ถามใครก่อนครับคุณเอ
ขอเป็นพี่เผือกพี่อ๋องแล้วก็พี่ต้นหอมค่ะ
โอเคเรียงกันเลยเนาะอ่ะพี่เผือกเริ่ม
ถ้าง่ายที่สุดก็ต้องเรียกเจ้าตัวมาคุยนะคือคุยแล้วเราเราคงยังไม่ต้องไปคาดหวังว่าแล้วผลจะเป็นยังไงเขาจะลาออกเขาจะไปอยู่ไหนอย่างเงี้ยตรงนั้นพักไว้ก่อนคือไปคิดมันก็เอาเอาชีวิตเขามาแบกอะเอาจริงเราก็เราก็ดูแลชีวิตเขามาสี่สิบกว่าปีแล้วนะ
อืม
อืม ถ้าจะเป็นบุญเป็นคุณกันเขาควรเห็น เห็นบุญเห็นคุณทางฝั่งเรามากกว่านะ
อืม
มากกว่าที่พอเกิดเหตุนี้แล้วเราจะเป็นฝ่ายกังวลว่า เฮ้ย โอ้ดูแลกันมาตั้งนานถ้าให้เขาออกเขาจะไปอยู่ยังไงอย่างเงี้ยไม่ไม่ไม่
อืม
ลองคิดใหม่ว่าเราดูแลเขามาดีมากแล้วนะสี่สิบกว่าปีที่
อืมค่ะ
เหมือนครอบครัวแต่สิ่งที่เขาทำมันไม่ควรไงเอาง่ายๆถ้าถ้าง่ายๆก่อนก็เอาเจ้าตัวมาคุยอ่ะเนี่ยเปิด เปิดคลิปให้ดูแล้วเราเชื่อว่าปฏิกิริยาของเขามันจะพอทำให้เรารู้ว่าเราจะทำยังไงต่อใช่ไหมคนที่มันแบบเฮ้ยมีความจำเป็นต้องทำเพราะเรื่องนั้นเรื่องนี้อ่ะมันก็คุยกันต่อได้ว่าเราจะเอายังไงเราจะให้อยู่ต่อโดยที่
ค่ะ อืม
เราจะไว้ใจเขาได้ไหมหนึ่งอยู่ต่อแล้วเขาจะเลิกพฤติกรรมนี้ได้ไหมสองมันจะคุยกันต่อไปเป็น step แต่ว่าเจ้าตัวต้องรู้ก่อนว่าทุกอย่างมันมันถูกจับได้แล้วแล้วก็ตั้งแต่ยายคนแรกด้วยถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าเป็นบ้านผมผมคงไม่ให้อยู่ต่อ
ค่ะ
อันนี้อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวเพราะว่าต่อให้ต่อให้เป็นแม่นมที่เก่าแก่มานานก็เถอะแต่ว่ามันไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบชั่วครั้งชั่วคราวอ่ะมันแทบจะทำแบบนี้อยู่ตลอดเวลาแล้วตั้งแต่คุณยายคนแรกด้วยเงี้ย
อืมค่ะ
อืมแต่ถ้าบ้านของเอรู้สึกว่าเฮ้ยให้เขาไปเขาก็ไม่รู้จะไปไหนเนาะยังเห็นแบบความผูกพันสี่สิบกว่าปีก็ก็ต้องถามบ้านเอทั้งบ้านว่าไว้แล้วยังไว้ใจได้หรือเปล่าหรือว่าเราก็จะพึ่งกล้องวงจรปิดในการดูแลคนคนนี้ไปในตัวด้วยแล้วก็ให้โอกาสถามว่าทำได้ไหมมันก็ได้แหละแต่ว่าพร้อมที่จะอยู่กับความหวาดระแวงหน่อยๆหรือเปล่าล่ะเจ้าของบ้านน่ะแล้วก็เราก็ต้องเดิมพันว่าเขาจะเลิกได้เนาะจริงๆเรื่องคุณน้าเนี่ยอ่ะไม่รู้นะบางทีพอเราคุยกับเจ้าตัวไปแล้วเขาอาจจะถ้างั้นหนูขอลาออกก็ไม่เกี่ยวอะไรกับคุณน้าละ
อืม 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 ค่ะ อืม ค่ะ
อ่า ส่วนคุณน้าจริงๆแล้วเรื่องนี้ก็บอกเขาได้นะเพราะว่ามันเป็นเรื่องกฎหมายแล้วว่ามันเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายแล้วอะขโมยของอะมันค่อนข้างจะรุนแรงกว่า
อืม
เรื่องอื่นๆเนาะ
อืมค่ะ
อืมอย่างน้อยเขาก็ควรได้รู้ว่าคนที่อยู่ใกล้ตัวเขามันมีพฤติกรรมเนี้ยเขาจะระวังหรือเปล่าเขาจะให้อยู่ต่อหรือเปล่าก็ก็คงเป็นสิทธิ์ของเขา
อืม
แต่เขาก็ควรได้รู้ว่าเขาอยู่ใกล้คนแบบไหน
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าแนะนำสั้นๆก็คืออ่ะคุยกับเจ้าตัวก่อนครับแล้วดูว่าเราจะเอายังไงกับเขาต่อดีอ่ะพี่อ๋องครับ
ใช่
คือพี่เข้าใจนะเอว่ามันเสียใจมาก
อืม อืม
อืมค่ะ
คือพี่รู้นึกออกเลยอะว่ามันเสียใจมันจะเป็น feel แบบ ทั้งผิดหวังทั้งเสียใจ
อืม
อืมค่ะ
ถูกไหมเอแต่พี่อะ
อืม
ใช่
กำลังอยากจะปลอบใจในแง่ว่า
sorry ครับ
คือมันเสียใจได้อะแต่เราก็ต้องตั้งสติของเราแล้วเราก็ต้องคิดอีกมุมหนึ่งว่าความรักที่เราให้เขาไปอะตลอดสี่สิบปีที่ผ่านมามันไม่ได้ช่วยให้เขาแบบจะไม่ทำแบบนี้เลยอะ
อืม อืม
อืมค่ะ
ทั้งนั้นที่เขารู้อยู่อยู่อยู่รู้แล้วด้วยซ้ำว่าการทำแบบนี้มันผิดอะทุกคนรู้เว้ยว่าการขโมยของมันผิด
อืม อืม
แต่การที่เขาเลือกจะทำแบบนี้นั่นหมายความว่าเขาไม่เห็นคุณค่าความรักที่เรามีให้กับเขาเลย
อืมค่ะ
ดังนั้นนะพี่เลยมองว่าเราจะประนีประนอมถึงขั้นนั้นไหมก็อาจจะไม่ต้องเพราะเมื่อถอด
อืม
square root ออกมาแล้วอะเขาก็ไม่ได้เห็นความรักของเราขนาดนั้นเพราะถ้าเขาเห็นความรักของเราขนาดนั้นนะไม่ว่าเขามีปัญหาอะไรอะเขาจะไม่ทำแบบนี้พี่พูดเสมอนะว่าแบบคนมันจนตรอกอะ
ค่ะ อืม
ถ้ามันเป็นคนรักดีอะมันจะพูดเว้ย มันจะขอความช่วยเหลือ
อืม ค่ะ
ซึ่งพี่กำลังมองว่าถ้าเขาลำบากหรือเขาไปเผชิญปัญหาติดการพนันหรือแบบทำอะไรมาแล้วเขาเห็นความรักที่เรามีให้เขามาตลอดสี่สิบปีนะเขาจะตัดสินใจมาพูดตรงๆว่าหนูมีปัญหาแบบนี้หนูต้องขอยืมเงินหนูต้องยังไงเขาก็ต้องมาขอร้องอะแต่พอตัดสินใจจะขโมยปั๊บอะพี่เลยรู้สึกว่าเราอาจจะไม่จำเป็นจะต้องไปแคร์หัวจิตหัวใจเขาขนาดนั้นน่ะแต่พี่เข้าใจนะเอว่ามันเสียใจแหละเพราะมันอยู่ด้วยกันมานาน
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะใช่
พี่แนะนำให้ถามตรงๆเลย
ค่ะ
เรียกเขามาคุยเปิดวงจรปิดให้เขาดูว่าเราเห็นทุกอย่างแล้วนะพี่ว่ามันออกไม่ได้หลายทางมากหรอกทางหนึ่งที่จะออกได้คือเขาอาจจะร้องไห้ร้องห่มเลยแล้วก็อธิบายมาว่าเขาทำแบบนี้เพราะอะไร
อืมค่ะ
เราก็อาจจะขอโอกาสเราในการที่จะให้เขาอยู่ต่อซึ่งอันเนี้ยพี่ว่าน่าจะเป็นทางที่ค่อนข้างโอเคคือเขาสำนึกผิดแต่อีกทางหนึ่งที่จะออกได้คือไม่กูไม่ยอมรับกูไม่สำนึกผิดกูก็จะแบบมั่นหน้าของกูแล้วกูก็จะลาออกไปเองอันนั้นก็คือเขาก็จะลาออกไปโดยที่เยื่อใยก็จะไม่เหลือกันแล้วเพราะว่าถือว่าสะบั้นกันแล้วกับเรื่องนี้
อืม ค่ะ อืม อืม อืมค่ะ
เออพี่แนะนำให้คุยลองคุยดูก่อนเพราะเราไม่รู้เลยว่ามันจะออกรูปแบบไหน
อืมค่ะ
พี่ไม่ใช่คนไม่ให้โอกาสคนนะแม้จะเป็นเรื่องใหญ่มากๆก็ตามอ่ะคนเราก็ควรได้รับโอกาสถ้าเขาสำนึกผิดแล้วเขาพร้อมจะปรับตัวจริงๆเราก็อาจจะต้องใช้ความพยายามในการที่จะให้โอกาสเขาด้วยอ่ะเพราะการให้โอกาสคนมันก็ยากแหละพี่เข้าใจแต่ว่าถ้าเขารู้สึกว่าเขาสำนึกผิดจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาไม่มีใครแล้วการที่จะไปไล่เขาไปเลยมันก็อาจจะใจร้ายเกินไปหน่อยหรือเปล่าพี่ก็ไม่รู้ไงเออพี่แนะนำว่ายังไงก็ต้องคุยแล้วก็ดู
อืม ค่ะ อืม อืม อืม
reaction เขาว่าเขามาแบบไหน
ค่ะ
ถ้าเขาสำนึกผิดหรืออะไรเงี้ยมันก็การให้โอกาสก็น่าจะเป็น หนึ่งทางที่อาจจะดีอันเนี้ยพี่ว่าเอก็ต้องคุยกับคุณม่อคุณคุณแม่เอด้วยว่าเออมันยังไงต่อดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เออแต่ว่า
ค่ะ
แต่ว่าสำหรับคุณน้าเนี่ยพี่ว่าไว้ก่อนเลย
อืม อืมค่ะ
เราแก้ปัญหาตรงนี้เลยหรือถ้าเกิดกลัวเขาจะปี๊ดว่าทำไมไม่บอกเขานะต้องส่งคุณส่งคนไปคุยกับเขา
ได้ อืม
อธิบายให้เขาเข้าใจว่าเรื่องเป็นแบบนี้และบอกวิธีการไปเลยว่าเราจะทำแบบนี้นะหนึ่งสองสามสี่ไม่ต้องไปเชิงถามความเห็นแต่ไปแจ้งให้ทราบว่าฉันตัดสินใจมาแล้วและฉันจะทำแบบนี้
อืมค่ะ
get feel ไหม
เก็ตอยู่ค่ะ <chuckles>
เออ นี่แหละ
อันนี้คือบ้านอะ <coughs> น้ามีพลังอำนาจใหญ่สุดเลยเหรอในในบ้านเราเนี่ย
ใช่ค่ะ
เพราะว่าอะไร
<chuckles> โอ้มีมีเงินเยอะสุดค่ะ
อ่าแปลว่าแล้วเราอยู่นี่เราต้องพึ่งเงินเขาป่ะ
ก็จริงๆเงินเดือนก็คือพี่น้าจ่ายค่ะเงินเดือนพี่เลี้ยง
ทั้งหมด
ทั้งหมด
อ๋อแล้วพอมันเป็นบ้านแฝดเนี่ย เราอยู่บ้านเดียวกับน้าด้วยป่ะ
เราอยู่ฝั่งฝั่งครอบแม่เราค่ะ
คนละหลังใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วแล้วแล้วยายเออยายอยู่ฝั่งไหน
ยายอยู่ฝั่งคุณน้า
อยู่ฝั่งน้า
ยายอยู่ฝั่งน้า
ใช
อ๋อมันก็เหมือนเราก็
่
ข้ามอาณาเขตไปยุ่งกับเขาอย่างนี้ถูกไหม
ประมาณนั้นค่ะถ้าถ้าให้เขาคิด
อะถ้าอย่างนั้นมันต้องเข้าที่น้าแล้วแหละแต่ถ้าแบบ
อืม
<coughs> ไม่กล้าเข้าตรงๆอ่ะเราสนิทกับน้าแค่ไหน
สนิทนะคะแต่ว่าไม่กล้าพูดตรงๆกับน้า
ลองสมมติเหตุการณ์เล่าเรื่องแบบเนี่ยวันเนี้ยเพื่อนเพื่อนอยู่กันมาเป็นนานมากเลยอ่ะสุดท้ายอ่ะแย่งแฟนเพื่อนหรือขโมยของยกตัวอย่างมาก็ได้เออ
อืม
ลองปรึกษาเขาดูแล้วก็ยกตัวอย่างเออแล้วถ้าเป็นบ้านเราอ่ะ สมมติเยแม่นมอ่ะขโมยของอ่ะนาจะเอาไว้ไหม
อืม
ลองสมมุติแล้วดูนาก่อน
<chuckles> ได้ค่ะ
ให้เขาแบบตอบเรื่องจริงเอาจริงสมมติถ้ามันเกิดขึ้นกับครอบครัวเราจริงๆอ่ะเอาไงแล้วเราก็ดูปฏิกิริยาเขาถ้าเกิดเขาเข้าข้างแม่นมเต็มที่เนี่ยนะไปไงต่อวะเนี่ยถ้าเขาเข้าข้างแม่นมอ่ะ
อืม
ก็ปล่อยให้อยู่บ้านนั้นไปเราก็แยกออกมา
แต่ยายอยู่นู่นไงแต่อีแม่นมต้องรู้ตัว
อืม
อืม
ถ้าสมมุติว่าน้าเข้าข้างแม่นมใช่ป่ะงั้นก็ไม่ต้องผ่านน้าแล้วพูดกับแม่นมโดยตรงเลยว่า
อืม
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างนี้งี้นะ
อืม
หล่อนฟังไว้นะหล่อนไม่มีสิทธิ์เข้าห้องคุณยายอีกต่อไปนี้ถ้าหล่อนจะขโมยของอ่ะหล่อนไปที่ห้องคุณน้าได้เท่านั้น
อ๋อ
<chuckles> ค่ะ
เออถ้าจะขโมยขโมยนะ
อืม
ขอยายไว้คนนึง
แต่ถ้าร้ายกว่านั้นก็คือฉันมีคลิปเป็นหลักฐานอันนี้เป็นวิธีที่พี่ใช้กับพนักงานพี่พอดีนะ
ค่ะ
ให้เลือกว่าจะออกแบบไม่รับเงินเดือนหรือจะให้พี่แจ้งตำรวจ <laughs> อันนี้คือพี่เพราะพี่ไม่อยากจ่าย
อืม
ค่ะ
เงินเดือนขโมยซึ่งตามกฎหมายพี่ต้องจ่าย <laughs> แต่พี่เขาเลือกเองเราก็จะบอกงี้จะลาออกไปเองหรือว่าจะให้หนูแจ้งตำรวจ
<chuckles>
อืม
อืม
เรื่องนี้ก็ไม่ต้องถึงน้าแล้วแล้วหนูจะไม่เอาเรื่องนี้ไปบอกน้าเราจะรู้กันแค่นี้
อืม
กรณีนี้นะอ่ะก็เป็นหนึ่งทางเลือกให้เขาเลือกว่าเขาจะลาออกหรือเขาจะหรือจะให้เราแจ้งตำรวจแล้วก็รู้กัน
อืม
อืม
แค่นี้ กับสองบอกให้เจ้าตัวรู้เลยแล้วก็อย่ายุ่งกับยายไม่งั้นหนูจะแจ้งตำรวจ
อืมค่ะ
อ่ะบอกเขาแล้วแล้วก็บอกน้าไปด้วยว่าเกิดเรื่องนี้ขึ้น
อืม
ให้น้ารับรู้ว่าคนนี้จะไม่ยุ่งเรื่องของยายอีกนะ
อืม
ถ้าน้าจะเอาไว้ก็แล้วแต่น้า
อืมค่ะ
อ่ะสองทางเลือก
แต่พี่ว่าปัญหามันเกิดจากการที่หนูไม่พูดนี่แหละ
หนูต้องพูดก่อนเพราะว่ามันเป็นเรื่องใหญ่
ค่ะ
ใหญ่นะเอ
เราสามารถบิวนาได้ป่ะเป่าหัวเขาน่าจะติดการพนันเขาน่าจะติดการพนัน
อืม น้ารู้อยู่แล้วค่ะเพราะน้าก็เป็นคนใช้หนี้ให้เขา
อ่า
หรือเราสามารถบิวนาได้ไหมว่า
ซ้ำซ้อน ว่าคนเนี้ยมันไม่ได้แล้วอะ
เงินนา ของนาอยู่ครบหรือเปล่า
หนูว่าได้ถ้าอันเนี้ย
คือบิวบิวไปทางแบบให้นาเดือดร้อนใจก่อนน่ะ
หรือ ขโมยสร้อยทองน้าออกมา
เราใช่ไหมเราขโมยเองเลยถูกไหม
แล้วก็โยนความผิด
อันนี้ทุเรศ
ดีนะ
ยัดเข้าไปใต้หมอนของแม่นั่น
แล้วก็เอาไอ้คลิปไปเปิดเป็นหลักฐานอีกที
อืมประกอบ
ค่ะ
เราก็ได้ทองด้วย
อืม น้าก็บอกเขาคงไปใส่เล่นแหละลูกก็จบเลยเราคือคนนอก
ค่ะ จบ <chuckles>
เราคือคนนอก
ครับ
ค่ะ
พูดอ่ะก็เลือกวิธีเอาลองดูว่าเราจะพูดกับน้าหรือเราจะจัดการกับทางฝั่งแม่บ้านแต่เรื่องนี้ต้องพูดไม่เก็บ
ได้ค่ะ
พี่ว่าต้องจัดการแม่บ้านก่อน
เพราะเขาไม่
มันน่ากลัวเกิน
ไม่เห็นคนในบ้านคือญาติ
ใช่
อืมค่ะ
อืมเขาเห็นเราเป็นคนอื่น
คุยกันได้ทุกรุ่นคุยกันได้ทุกเรื่องแล้วก็อย่าลืมอะไร
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเรา
กดตรงไหน
ฮะต้องให้บอกอีกเหรอกดตรงนี้มั้งอ่ะไม่ใช่มีอะไรให้กดก็ฝากกดหน่อยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ